บีเคเกมมันมัน,มนกับบอนพือนบอนคู่หน้าเสียและหน้าติดตามในมื้อนี้เป็นคู่เปอร์ซนามพิมลีกประจำอาทิตย์พญาเพิ่งเบนฟอร์ดจะเปิดบ พี่ซับแดงแมนเชสเตอร์อยู่ในเตดทั้งคู่นี้จะแข่งขันกันในมือนี้วันเสาร์ที่37เดือนเก่า2พศเวลา1 8 3 0นหรือว่า6โมงเช้าตามเวลาบ้านเฮาตอนแรกสำหรับอันดับจัตลรัสในคะแนนพรีเมียร์ลีกของคู่นี้เจ้าบ้านเบนฟอร์ตอยู่ที่อันดับ17แข่งมาแล้ว5นัดชนะ1เสมอ1เลเซียทซ้งซ้นัดยิงได้6ประตูเลเซีย10ประตูเก็บได้เพียงแต่4คะแนนส่วนทางด้านทีมเยือนพี่แดงแมนยูอยู่อันดับที่11แข่งมาแล้ว5นัดเช่นกันชนะ2เสมอ1เลเซีย ยิงได้6ประตูและเสียแปประตูเก็บได้7คะแนนะและสําหรับสถิติการเจอกัน5้าครั้งล่าสุดเฮตสูเฮตเป็นเมนยูที่ค่อนข้างเนื้อกลัวอาชนะไปได้เทิ่มสามนัดและเสมอกัน1นัดส่วนเบนฟอร์ดอาชนะไปได้เพียงแต่1นงัดเท่านั้นส่วนทางด้านสถิติการลงล่น5้าครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเบนฟอร์ดหานัดชนะได้เพียงแต่1นัดเสมอสองนัดและเสียอีกสองนัดส่วนทีมเยือนพี่แดงเมนยูสถิติค่อนข้างจะดีกว่าสําหรับเกมห้าครั้งล่าสุดของพวกเขาเสมอสองนัด The เสียเพียงแต่นัดเดียวคือเสี่ยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านในนัดล่าสุดพววเข้าสามรถเอาชนาเชลซีไปได้ซ่อมประตูตัวหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทีมสำหรับแพนการลินเจาบานเบนฟอร์ดคาดว่าจะมาในระบบเก่าฮาซามซองนำทัพโดยมัมัดประตูเคลเฮอร์และกองกลางซอดังพิกนอร์คอลลินในฟาร์เดนเบิร์กในคุ่แดนกลางโดยเจแดนแฮนเดอร์สันและดัมการ์ดส่วนทางด้านกองหน้าพัวเข้าน่าจะฟาวคนว่างไปที่เชียโก้ฟูลินมาและเก่าของทีมส่วนทางฝั่งทีมผู้มาเยือนแมนยูน่าจะมาในระบบเก่าฮาซามซี่ซองหนึ ล่ซับประตูคาดว่าจะเป็นบอยินดีที่จะได้รับโอกาสลงลินในเกมนี้พร้อมกับล่งางซาบคนเดลิกแม็กกุยและลูกชอส่วนทางด้านวิ่งแบกทางซ้องทาน่าจะเป็นมาซาอุยคู่กับโดกูส่วนแดนกลางตัวปั้นเกมน่าจะเป็นบรูโน่ฟอนันเดสคู่กับอูกันเตส่วนซาบประสานในแดนหน้าคาดว่าน่าจะจัดหนักจัดเต็มรงเอมูโมคู่กับเซสโกและคุณยา่าและเจ้าคู่กาลังที่มีในตอนนี้พี่ซับแดงค่อนข้างจะเนื้อกว่าเท่าว่าจะมาในทนาทิมเยือนฉะนั้นขอยืนยันว่าคืนนี้พี่มีใสแน่น นอนสกอร์ติคาร์ดพี่ซับแดงพิกนาลกอาชนะเบนฟอร์ดไปได้ซ่องประตูตัวหนึ่ง